ดังนะครับ
จตุรนที่อยู่พรรคเพื่อไทยอ่ะ
เขา
ตังค์ใช่ไหม
อัดแล้วอัดแล้ว
เขาเขาด่าเพื่อไทยแต่ทั้งที่เขาอยู่พรรคเพื่อไทย
อัดแล้ว ขอผู้สูง
อ่าเจริญพรครับโยมเด็ก มีพร้อมหน้าพร้อมตากัน มาสั่งสมบุญเนื่องว่า วันอาสาฬหะ
ทำไมต้องไปนั่งเบียดกันตรงนั้นนะ
อบอุ่น
นั่งนี่ก็ได้นี่นั่งนี่ก็ได้เก้าอี้นี่ก็ได้ นั่งเบียดกัน
ว่าจะกลับบ้าน มันมีความ
ห้าคนแถวนั้นในนี้สองคน
อันนี้ไม่ได้สดเจริญมุ่น
จะจะรักอะไรกันขนาดนี้
อายกล้องมาก
ทำไมครับ
พี่ท่านมาแล้วนะ
ทำไมอายทำไมครับ
เดี๋ยวนะคะยังหาไม่ได้
พูดตรง เฮ้ย ไม่มีใครถวายน้ำได้
มาแล้วมาแล้ว
เปิดแล้วเปิด
รีบมาแล้ว
ไปจะเติมน้ำแข็งไหม
เปิดอะไร
อันนี้ไงก็เหมือนเปิดแล้วเปิด
ฉันไม่ได้เปิดฉันถ่ายรูป
เดี๋ยวนะที่มันหาลูกชิ้นเดี๋ยวก่อนนะคะ
หาอะไร
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวงำงำ
อันนี้มันเหมือนด้วน
กว่างานกว่างานเลยครับกว่างานทั้งหลาย
หาก็ดิ
ๆไม่มันได้แล้วแต่มันด้วน
ไปนั่งฝั่งนั้นหมดเลยก็ถึงไม่นั่งฝั่งนี้ดิ ก็ถึงนั่ง
อ่ะถ้าเขานั่งตรงนั้นจะเป็นคนนั่งอยู่เพราะว่าเขาห้าคน
ยังไม่ต้องรีบ
เจอแล้ว
ไม่ต้องรีบครับเพิ่งเก้าโมงเอง
ไปด้วย
เรารักกันอยู่
ๆทั้งนั้นพูดนำอยู่
อะไรอ่ะ
แต่วันนี้สวดเจริญพรนะครับ
ตกใจเลย
ต้องเห็นไหม
แล้วมันก็ต้องแปล
ต้องยาวนะพี่
เอาสั้นๆใช่ไหม
โอเคถ้างั้นติ๋มพูดนำคนเดียว
อันนี้อันนี้ขอ ต้องต้องเริ่มด้วยอะไรคะนะโมป่ะ
นะโมสาม
นะโมสามนะโมสามจบ
วัดนี่รู้สึกว่ามีพม่ามาเยอะนะวัดนี้
โอ้ใช่ครับก็มี
พม่าต้องจะยึดแล้ว
อ่ะ
ไม่ได้ยึดนะครับ
ซ้อมยังอ่ะ
เขาไม่ได้มายึดเขามี
พร้อมนะ
เชื้อชาติ ชาวเผ่าพะโอนอยู่ครับ
อ๋อเลยมากันเยอะ
ไม่ได้พม่าแท้เชื้อชาติเพราะว่าพม่านั้นผมรู้ว่าเขามีเชื้อ มีเชื้อสายเยอะ
ให้ติ๋มพูดนำนะ
ก็เลย
จะโทรบอกถามให้ฟัง
พอพอออก
ตอนนี้ทุ่มหนึ่ง
เรื่องพระพุทธ
เรื่องศาสนา
โทรไหม
พี่ใจนะเขาบอกว่า
แล้วเขาแต่งตัวสวยๆนะ
วันนี้เท่าไหร่แต่พรุ่งนี้ขอหยุดเดี๋ยว
ใช่ครับเพราะว่า ที่เราศาสนาตั้งมั่นอยู่ในประเทศพม่ามาก จนกระทั่งประเทศไทยต้องไปเรียนวิปัสสนาที่ประเทศพม่าครับ แล้วเราได้รับมาแต่แค่คำสอนแต่ปฏิบัติ
โรงแรมเดิมเนี่ยเหรอ
จาก
ไม่ไม่
ในเรื่องการทรงจำพระไตรปิฎก
เป็นสาขาเป็นเป็นโรงแรมอื่น
ยกพม่า
แต่ว่าเป็นหน่วยงานเดียวกับวิกตอเรีย
สาขาวิกตอเรีย
เงินเดือนน้อยกว่าได้เป็นผู้จัดการ
ฮัลโหล
เป็น front ก็ดีแล้ว
ครับ วันนี้เราจะทำบุญกันนะลูก
อืม
จะถวายเทียนพรรษา
คอยรับบุญ
อ่ะ
นิมนต์ท่านมหาแจ้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกแป๊บหนึ่ง
ได้ได้
เออเดี๋ยวคุยกับป้าติ๋มแม่ติ๋มดีกว่าอ่ะ
จริง
ออกไปเลย
จริง
สวัสดีลูก ลูก
ไหว้ไหว้ไหว้หลวงพ่อก่อน
ไหว้ไหว้ไหว้พระก่อน
อ่ะเจริญสุขสวัสดีครับโอ้ ได้พบกันแล้ว
ลูกตั้งใจ
วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถวาย
ตั้งใจทำบุญนะคะ
ถวายเทียนเดี๋ยวอยู่ว่างปะ
โมทนาบุญก็พอเพียงได้นะครับไม่เป็นไร
อะไร
เขาทำงานเนี่ยเหรอ
ไม่ได้ยินเสียงลูกเลยอ่ะ
เขายังทำงานอยู่
ได้ยินแล้วลูกตั้งใจฟังนะ
ทำบุญนะคะลูก
อนุโมทนา
หาที่นั่งก่อนดีอาม
อ่ะเดี๋ยวฟังฟัง ฟังถวายธรรมมาฟังใช่ไหมไม่มีอะไรใช่ไหมฟังได้ โอเคโอเค
เราจะเริ่มด้วยนะโมใช่ไหมคะ
พูด พูดตามแม่ติ๋มนะลูก
ตามแม่ติ๋ม
สามครั้งแล้วก็อารัธนาศีลห้าและศีลแปดแล้วก็สมาทานศีลห้า
สิบห้า
ไปยัง
อ่าเริ่มเลยนะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุท
มะยัง
พันเต
วิ
ติสรเนนะ
เอาทีละข้อก่อน
วิสงวิสงลักขณทายะ
เอาศีลห้าก่อน
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
มะยังอะหังหันเตติสรเนนะสหอัฏฐศีลานิยาจามิทุติยัมปิอะหังหันเตติสรเนนะสหอัฏฐศีลานิยาจามิตติยัมปิอะหังหันเตติสรเนนะสหอัฏฐศีลานิยาจามิ
ต่อไปสาธุชนท่านก็สมาทานศีลห้าและศีลแปดพร้อมกันเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณัง
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี
มุสาวา อะพรหมจริยาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิการโภชนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตาวิสุกัทัสนะมาราคัทวิเรปนาธารณมันดนาวิภูสนทานัง เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคิตวทิตวิสุทธัสนะมาลาคันธวิเลปนะธารณมันตนะวิภูสนทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจสยนามหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สาธุอิมานิปัญจอัฏฐสิกขาปทานิ สิเรนะสุขติงยันติสิเรนะโภคสัมปทานสิเรนะนิพุติงยันติตาสมาสิรังวิโสทะเย
สาธุ
ตอนนี้ก็
ต้อง
กล่าวถวาย
กล่าวคำถวาย
กล่าวคำถวาย
ต้องเริ่มแล้วไม่ต้องเริ่มแล้วใช่ไหม
อิมานิมะยัง
อ๋อมีหลายอย่างก็ถวายเทียนไปด้วยนะครับ
ค่ะ
มานี้
เขาให้เริ่มที่
อ่ะอิมานิ
ไม่ใช่ยักษ์เคพันเต
อายักเคพันเตสังโฆ
อันนี้คือถวายเทียน
ถวายเทียนก่อน
นะ
ถวายเทียน
ถวายเทียนพรรษาก่อนนะ
พูดตามนะ
พูดตาม
ยักษ์เคพันเต
ยัคเคพันเต
สังโฆปะ
สังโฆ
สังโฆปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
เอตัง
เอตัง
ปะทีปะยุคัง
ปฏิปะยุคัง
สัปปริวาระ
สัปป
สัปปริวาระ
รังเตมาสัง
เตมาสัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
อิมัสมิง
อิมัสมิง
อโปสถาคาเร
อโคสถาคาเร
นินิยยาเทมะ
นิ
นิยยาเทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
อะยัง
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 เตมาสัง
เตมาสัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
ปะทีปะยุคัสสะ
ปฏิปยุคัสสะ
ทานัสสะ
ทานัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ปิยะชนานัง
ปิยชนานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์โปรดรับทราบ
ขอพระสงฆ์โปรดรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวายเทียนคู่นี้
ขอมอบถวายเทียนคู่นี้
พร้อมกับของบริวาร
พร้อมกับของบริวาร
ไว้ณที่นี้
ไว้ณที่นี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ตลอดพรรษา
ตลอดพรรษา
ขออานิสงส์แห่งการถวายคู่เทียน
ขออานิสงส์แห่งการถวายคู่เทียน
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ตลอดพรรษานี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดพรรษานี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุถวายสังฆทานด้วยครับอิมานิ
ถวายอีอาปีมา
อิมานิ
มะยัง
มะยังภันเตพูดพร้อมกันเลย
ภัต
ภัตตานิ
สะปริ
สัปริวารานิ
อิ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิสะปริวารานิ
สัปปริวารา
ปฏิ
ปฏิคันหาตุอัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระ
ข้าแต่พระสงฆ์
ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงโปรดรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์
ประโยชน์
และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญนิพพานปัจจโย
สาธุ
ถวา
แสดงว่ามีคนเข้าคนเข้า
อ่ะ
ใช่
ต่อไปร่วมกันอ่ะจับ
ต่อไปร่วมกันถวายเอา
เดี๋ยวต้องให้
ก่อนค่ะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเขาโทรกลับมาใหม่
ไม่เป็นไร
โทรมาแล้วโทรมา
พยายามที่
ฮัลโหลสายตัดเหรอลูก
ถวายของนะลูก
อ่ะถวายของร่วมกัน
ลูกถวายของนะลูก
เนี่ย
แตะแตะแตะ
ถวาย
ถวายของออนไลน์
ยื่นมือยื่นมือถวาย
ทุกคนทุกคนแตะแล้วเอาไว้ชิดกัน
ได้ละ
อ่า
เดี๋ยวก่อนอาหารก่อนปะคะ
ยกพร้อมๆกัน
พร้อมกันเลยค่ะ มาชิดกันได้เลย
เอามาที่กันนะนะโอเคครับโอเค
ใช้สาย โอเค เดี๋ยวรับรับบุญรับบุญ
รับพร
กรวดน้ำกรวดน้
อ่ะอ้อยกรวดอ้อยกรวด
ไม่เป็นไรใครกดก็กด
ให้ถึงกรวดกรวดให้กับ
ต่อไปนี้
ำได้ไหม
ทุกท่านก็ได้เป็นบุญกุศลที่วันนี้ได้มีศรัทธาปราสาทะน้อมเป็นบุญกุศล เนื่องในเวลาวันอาสาฬหะและก็วันเข้าพรรษาในใกล้ที่มาถึงพรุ่งนี้ ด้วยการน้อมถวายเทียนประจำพรรษาเพื่อเป็นพุทธบูชาให้พระภิกษุนั้นได้จุดเพื่อเห็นแสงสว่างในการอ่านตำราเล่าเรียนพระไตรปิฎกต่างๆ และก็พร้อมด้วยเครื่องไทยทานสังฆภัณฑ์ในครั้งนี้และอาหารอันเลิศรส พร้อมด้วยจตุปัจจัย ในการ ทำนุบำรุงพระภิกษุสงฆ์ในครั้งนี้อาตมาภาพซึ่ง เป็นภิกษุสงฆ์อยู่วัดบัวขวัญแห่งนี้ไม่มีสิ่งใดเป็นการตอบแทนที่คณะศรัทธาญาติโยมได้น้อมเป็นบุญกุศลในครั้งนี้ ก็ขอกล่าวคำอวยพร ขอกราบอาราธนาเดชานุภาพอิทธานุภาพและอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยกล่าวคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ และบุญกุศลอันใดๆที่อาตมาภาพบำเพ็ญมาตั้งแต่ ต้นจนถึงปัจจุบันนี้ขออำนาจแห่งบุญกุศลปวงนั้นจงมารวมกันเป็นพลวปัจจัยอภิบาลปกป้องคุ้มครองรักษา ให้ศรัทธาญาติโยมทุกท่าน มีคุณโยมแม่ชีอุ คุณโยมเปียกคุณโยมอ้อยคุณโยมอัดคุณโยมอ้อม และโยมตั้มโยมเอกและโยม ป้าติ๋ว
อาม
และโยมอาร์มด้วยครับ พร้อมทั้งครอบครัวจงมีความสุขเกษมสุขภาพภายในร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุมั่นขวัญยืนมีวรรณะที่ผ่องใสมีจิตใจที่แจ่มใสร่าเริง อยู่ร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองดุจเปลวทีปที่กำลังส่องแสง ปราศจากโรคาพยาธิปราศจากความทุกข์ปราศจากความโศกปราศจากพยันตรายทั้งปวง คิดหวังสิ่งใดประกอบกิจการสิ่งใดอันเป็นที่ชอบประกอบได้ทำแล้ว ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยศรีกล่าวคือ อายุวรรณะสุขะภาระปฏิภาณธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติตลอดที่วาราตีทุกท่านเทิน
สาธุ
ต่อไปก็กรวดน้ำรับพรเป็นภาษาบาลีนะครับ
กรวดน้ำนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวปล่อยน้ำ
น้ำแป๊บนึง
รู้สึกกำไรนะ
น้ำข้าม
อยู่แคนาดายังอุตส่าห์
โชคดีกรวดน้ำข้ามทวี
ดีอะเข้าพรรษาจะได้รู้สึกซึมซับ โอ้ย เข้าไปวัดบ่อยก็
อยู่ที่
ที่แคนาดาก็
ที่แคนาดาก็มีวัด
เข้าไปวัดบ่อย
สายนั่นน่ะ
สายปฏิบัติ
สายปฏิบัติครับ
นั่นอะไรนะ
หลวงพ่ออุตตมะเอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
หลวง
ที่ที่วัดตรงอ่อนนุช
วิริยังหลวงพ่อวิริยัง
หลวงพ่อวิริยัง
ต่อไปนี้ก็
อาจารย์ตัวเองยังจำไม่ได้
แผ่เมตตาบุญกุศลผลบุญที่น้อมเพลมากรวดน้ำรับพรพร้อมกันครับ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชโต สัพเพปุเรนตุสังขปาจันโทปนรโส ยะถามณิโชติระโสยะถา
เทให้หมดเลยนะ
สัพพิติโย วิวาชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีคายุโกภวะสัพพิติโยวิวาชันตุสัพพโรโควินัสตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะสัพพิติโยวิวาชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโก ภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภารังเตอาทาราธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหสาเพหิยาติพีสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเต อันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเต อวมังครังวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโก พลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทางทุกขโรคพยาเวราโสกาสาตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสัง ชัยสิทธิธนังราพังโสธีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุตีจะยสวาสตวสาจะอายุงจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสาพมังคารังลาคันตุสาพเทวตังสาพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสาพมังคารังลาคันตุสาพเทวตาสาพธรรมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสาพมังคารังลาคันตุสาพเทวตาสาพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต เอวังโหตุเจริญสุขเจริญพรทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับโยมอาร์ต
อาม
อาร์มเออจำผิดแล้ว
อาจจะเรียน
โยมอาร์ม
อาร์ม
อาร์ม
ทุกคนใครรู้บ้าง
อาร์มตามแม่ออก
ลืมปูผ้า ปูโต๊ะ
ไม่เป็นไรครับโอ้นี่ก็สวยแล้วครับ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องปูหรอกนี่ของ
เป็นไงลูก
ขึ้น วันนี้อิ่มด้วยบุญกุศลบุญใหญ่วันนี้บุญใหญ่
วันนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เข้าพรรษาวันนี้อาสาหะ
มาสาม
สาระหะ
วันนี้
วันนี้สิบห้าค่ำ
วันพระที่ชุมชน
นี่นี่นี่เห็นไหม
แดงพระธรรมจักร
ใช่ใช่
ใช่
หลวงปู่ทวด
ให้ท่านท่านคุ้มครอง
คุ้มครองครับเป็นพระเกจิที่มี
ใช่ไหม
เขาเรียกว่าเมตตาสูง
ท่านท่านท่านเหยียบน้ำทะเลจืดอ่ะ
เมื่อมากท่านจะ ปกป้องคุ้มครองเหรอเพศภัย
ให้ให้ท่านคุ้มครอง ให้เจริญก้าวหน้าให้มีเงินมีทอง
น้อยก็มี
เพศภัย
อ่ะให้ให้ให้ท่านให้พรอ่ะ
พรพรเลย
ไม่พรส่วนตัวพรส่วนตัว
ไม่ใช่แล้วตอน
ให้แล้วไง
ไม่ใช่ ให้ให้พรกับที่พระมีพระหลวงพ่อ
โอ้
ทวดให้ให้พร
พระก็คือเครื่องระลึกถึงความดีที่เราต้องบำเพ็ญอยู่เป็นประจำเพราะว่าเรานั้นอยู่ด้วยความดี เพราะบุญกุศลเหมือนแสงประทีปที่คอยส่องสว่างอยู่เสมอ เราจะอยู่แห่งไหนตำบลใดเราก็หมั่นสั่งสมความดีเป็นนิจ เพื่อให้พ่อแม่นั้นได้ปลาบปลื้มใจส่วนหนึ่งบุญกุศลที่เราทำนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ติดตัวเราไป และบุญกุศลนั้นก็สามารถส่งไปโยมพ่อ เปียกแล้วก็โยมแม่คุณอ้อยได้นะ ขอเจริญพรครับ
อยากให้หลวงพี่นั่งเป็นสิริมงคลก็ได้
โอเค จะคุยอะไรคุยกับแม่ติ๋มไหม
บอกว่าเดี๋ยวให้หลวงพี่
อ่าสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีทุกคน
เสร็จพิธีเสร็จพิธีแล้ว เสร็จพิธีวันนี้แล้ววันนี้
โอเค
เสร็จพิธีแล้วนะลูก
บ๊ายบายฮะ อ๋อมัน เออดีเลยเป็นสิริมงคลทำงานวันแรก ขอขอให้
เจริญเจริญ
ขอให้เจริญเจริญกิจการแบบขอให้มีคนรักนะ แล้วก็
เพิ่งกลับไปเมื่อสองวันนี้
เออ ได้เป็นผู้จัดการ นั่นเลย โรงแรมไปเลย
สมความปรารถนานะสู้ๆกับงาน
ท่านบอกอ่ะขอ
ให้สู้กับงานนะอดทน สิ่งไหนที่มากระทบอารมณ์เราเราก็อดกลั้นไว้เราก็ทำให้ดีที่สุดจะได้เลื่อนตำแหน่งไปในวัน ขึ้นไป ที่น่าปลาบปลื้มใจของพ่อแม่สู้ๆครับ เป็นกำลังใจ
นี่เจนนิมนต์ท่านไปแคนาดานะ
นี่บอกแม่ติ๋มว่าอามตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งอะไรลูก ตำแหน่งอะไรคะ
อันนี้เฉยๆเป็น เป็นหัวหน้างานเฉย
Front supervisor
แค่นี้ก็ดีแล้วเก่งแล้ว
เก่งแล้ว
เป็น front ก็ต้องหล่อตลอดนะลูก
สุดยอดสุดยอดเป็นหวัดเหรอ
ตลอด
ใช่ครับ
เป็นหวัดเหรอคะ เป็นหวัดเหรอลูก
หน่อยน้ำมูกไหลเฉยๆอากาศมันร้อนอ่ะ
ใส่แมสหรือเปล่าลูกเพราะว่าป้าป้า
โชคดีโชคดี
ป้าป้าอาอาไม่
โชคดีครับ
ลูกใส่แมสหรือเปล่าร
วยรวยๆนะลูก
เพราะว่าป้าป้าอาอาไม่ได้ใส่
ที่นู่นเขาไม่ใส่กันแล้ว ต่างประเทศเขาไม่ใส่กันหรอก
โอเคค่ะ
ต่างประเทศ
บ๊ายบาย
อามาเขาไม่เคยใส่
ค่ะ
จริตชัด
Love you Love you so much
ประเทศไทย
ก็ป้องกันไว้ก่อนส่วนมากครับ
เขามาเขาไม่เคยใส่
เราก็ไม่ก็คือส่วนหนึ่งเราก็ไม่อยาก
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มีพระอวยพรทำงานวันแรก
ทำบุญแบบนี้แล้วทำงานวันแรกอ่ะถือว่าดีนะเปิดงาน
เนี่ยมีพระอวยพรทำงานวันแรก
ใช่เปิดงานที่ดี เมื่อวานก็เพิ่งคุยกันน้องบอกว่าได้งานใหม่
สาธุ
ครับ
นี่แหละวันนี้ทำงานวันแรก
พอดีก็อ่า
ผู้จัดการ
คุณเอกเขาออกรถมาใหม่
ปกติ
อ๋อเห็นแล้วเมื่อกี้เดินดูแล้วใครนอนรถป้ายสีแดง
ออกมาเมื่อวาน
อืม
คนเก่ากัน
เขาแนะนำให้ไหม
ไม่มันมันก็เครือนี้เนี่ยบริษัทมัน
ไม่
มันก็เลย
ไม่แต่ว่าเขาต้องมีการผ่าน
หวยมันออกสี่ห้าสามนะผมซื้อสี่ห้าสอง
อาเป็น supervisor เลยเพราะอาได้ผ่าน
มีไป มีไปตัวเดียว
ตั้งแต่
ก็บอกแล้วว่าต้องผ่านงาน
แต่ยังไม่รู้รางวัลที่ใกล้เคียงนะ
ไม่ใช่
ข้างหน้ายังไม่รู้
เขาผ่านมาที่
เขาบอกว่า
เจ้านาย
ได้ได้งานใหม่แล้วตอนนี้ได้เป็น front desk supervisor เป็นหัวหน้าพนักงานต้อนรับที่โรงแรมดีใจมากเลยคุณแม่ โรงแรมใหม่ชื่อ The Parkside Hotel เป็น hotel in Victoria แคนาดา
วิกตอเรียเครือ
ตัวเรียคืออะไรนะ
ในคือวิกตอเรีย
ก็ถือว่า
โรงแรมชื่อดังเลยเนี่ย
อินปาร์คไซด์
วิกตอเรียมันเป็นชื่อของพระราชินีอังกฤษ
Parkside Hotel
พระนางเจ้าวิกตอเรีย
บอกว่ามันจะ
ที่เขาล่าเมืองขึ้นสมัยนั้นยุคนั้นน่ะยุคพระนางเจ้าวิกตอเรียเนี่ยประเทศ
ของแคนาดา
ที่โดนล่าเมืองขึ้นทั้งหลายแหล่เนี่ย
วิกตอเรียก็เป็นราชินีแคนาดา
แคนาดามันเป็นส่วนหนึ่งของเขาเรียกราชอาณาจักร
นี่แหละ
จักรภพ
เป็นสหรัฐ
คือแคนาดาก็โดนพระนางเจ้าวิกตอเรียล่าเมืองขึ้น
มาเมืองขึ้นมาถึงเมืองไทยครับแต่เรา
เมืองไทยเราสกัด
เราสละไปบางส่วน
คือตอนนั้นมันแบ่งกันหมดแล้วคือประเทศไทยก็ฝรั่งเศส
เขาก็อยากได้เมืองไทยอยู่นะตอนนั้น
มันจะมันมันมันเอามาเล
นี่โรงแรม
สิงคโปร์แล้วก็จะเอาไทย คือไทยนี่แบ่งระหว่างฝรั่งเศสกับ
ใหญ่ไหม
อังกฤษแบ่งกันคนละครึ่ง
ไทยก็นำปัจจัยที่มีอยู่อะไรก็ทางข้างที่เลยนะ
แต่ว่ารัชกาลที่ห้านั้นท่านคบกับรัสเซีย รัสเซียก็มา
โรงแรมอะไรที่พัทยา
เบรกไว้
พักนั้นก็อียิปต์
รัสเซียตอนนั้นใหญ่พระเจ้า
เนี่ยโรงแรม
อียิปต์ก็มีโรงแรมแบบเนี้ย
สวยไหม
สวยมากเลย
โรงแรมยังกับปราสาท
ตรงนี้โดมนี้จะสวยมากเลยมันจะเห็นท้องฟ้า
แคนาดา
เสียดายนะไกลไปหน่อย
เอออาชราจะไปเมื่อไหร่จ๊ะ
ไกลไม่เท่าไหร่หรอกหนาวอะสิ
มันเดินทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ขึ้น Google Map ไปก่อนนะ Google Map ไปนะ
ที่จริงไปอะได้แต่เดินทางไกลมาก
ที่จริงไปครับทาง ยูทูบ ด้วย
ไปทาง Google Map ก่อนก็แล้วกัน
ค่าเครื่องบินเท่าไหร่นะ
คืนนี้สบายกันทุกท่านนะครับ
สบายดีค่ะ
แต่ว่ามันสำคัญ
เพิ่งกลับมาเมื่อวานเหมือนกันครับเดินทางไปปฏิบัติธรรมมาเล็กน้อย
เหนื่อยไหมคะท่าน
ก็วันละสี่ชั่วโมงครับสวดมนต์ไหว้พระวิปัสสนาจงกรม
มีช่วงหนึ่งถูกมากเลย
ก็ก็พอเรียนรู้ไปครับ
เอ้พระไอ้วัดนี้เขามีแม่ชีด้วยไหม
ไม่มีครับ
แต่งชุดขาว
อ๋อมีแต่นะก็คือเรียกว่าขาวไม่ขาวปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรมทุกวันอุโบสถนะครับ
ยายมีกระเป๋า
วันแปดค่ำห้าค่ำครับ
ไม่มี
มาด้วยกันอะไร
แต่ไม่ใช่
ยังครับยัง
ไม่ใช่แม่ชีใช่ไหมขาว
ไปปฏิบัติธรรมถือศีลแปด
ฮะ
ไปปฏิบัติธรรมถือศีลแปดแต่ไม่ได้โกนหัว
ครับ ก็ถือศีลอุโบสถประจำทุกวันพระครับ
ไม่ได้โกน
นี่มาแล้วเดี๋ยวผมผมผมไปช่วยไปช่วย ไม่เล็กไปหน่อยไหมหรือว่า
ได้ฉลองรถใหม่
เอา
ใส่เฉพาะที่ใส่ไม่ได้
ดีนะ
เนี่ยเนี่ย
ถุงใหญ่ๆไม่ค่อยมีไม่เป็นไร
เดินทางไกลก็จริงแต่ว่ารู้สึกว่ากลับไปงวดนี้รู้สึกว่า
โอเคอันนี้ได้ไหมเอก
มี energy มันเยอะอะมันหยุดไปสามปีมันรู้สึกว่ามันฟิตอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันยาว
แต่ผมไม่ดี
ได้ได้ลูกน้อง
เราก็ใส่เทียนไงลูก
ได้ลูกน้อง
ใส่เทียน
ดีด้วยค่ะ
โอ้นี่แหละครับ
คือ
เทียนไม่
ถ้าลูกน้องถ้าลูกน้องเกเรอ่ะ energy เราก็จะเยอะเรื่องของติดลบอ่ะเรื่องพวกไอ้ปล่อยพลังไม่ร้ายใส่อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าพออยู่กับลูกน้องพวกนี้มันดีอย่างหนึ่งคือสั่งงานปุ๊บแล้วได้อย่างนั้น ได้อย่างนั้นไม่มีเกเรไม่มีอะไร
อันนี้สองอันนี้สอง
โยมเป็นหัวหน้าทำงานก็ต้องดูแลผู้บังคับบัญชาทั้งพระเดชทั้งพระคุณอ่าก็คือไปไหนมาไหนก็พาเลี้ยงบ้างไม่ต้องถึงขนาดว่าเรา เข็มขนาดนั้น
เมื่อวานนี้
อันนี้ก็คือ
เมื่อวานนี้ก็ผูกข้อมือเข้ามาให้เขา
อ่าดีแล้ว
เพราะว่าวันก่อนวันที่ไปออกรถอ่ะเขาเขาผูกข้อมือแต่งงานชาวพม่า
อ่ะต่อ
แล้วคราวเนี้ยก็ไม่ได้ไปนะคะแล้วเขาก็เอาสายสิญจน์มาให้ที่ทำงานมาให้ให้ผูกอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นพิ้วไปเลย
ท่านก็ใส่ซองให้เขาไป
โอ้ดีแล้วครับนี่แหละครับ
แล้วก็ปริ้นรูปที่
เขาเป็น
ปริ้นรูปที่เป็นรูปคู่เขาอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาผูกข้อมืออ่ะเออฮะ ขนาดรูปธรรมดาแบบ
น้องก็รัก
ใช่แล้วก็
รักและทำงานถวาย
เพื่อให้เขาอ่ะเขารู้สึก happy กับเรามากเลยอะ
เออนี่แหละอย่างน้อยให้รู้ว่า เออ เราก็ยัง